ทำรวมใจของตนให้ดีใจนี่ชือว่าเป็นแก่นของชีวิตถ้าชีวิตนี่ปราศจากจิตหรือใจนี่แล้วมันไม่มีความหมายอะไรเลยต้องพิจารณาให้มันเห็น จะไปตกนรกก็จิตดวงนี้จะขึ้นสวรรค์ก็จิตดวงนี้จะบรรลุถึงซึงพระนิพพานก็จิตดวงนี้ร่างกายมันไม่ได้ไปด้วยเราก็เห็นกันอยู่ดาดดืน่นเมื่อจิตนี้ละออกจากร่างอันนี้ไปแล้ว มันก็เหมือนกับท่อนกล้วยที่เขาตัดไว้บนพื้นดินมีแต่จะเน่าเปื่อยผุพังไปเท่านั้นไม่มีแกนสารอันใดไม่ควรที่จะมาหลงไหลเพิดเพลินอยู่กับร่างกายอันนี้ร่างกายอันนี้เมื่อบุญกุศลตกแต่งให้มา แล้วเราก็สร้างบุญกุรศลสืบต่อผู้ใดไม่สร้างบุญกุศลสืบต่อก็ไม่มีบุญที่จะอำนวยความสุขให้ต่อไปถือว่าเป็นผู้ประม,มาทไม่คิดที่จะถอนตนออกจากทุกข์ปรารถนา ที่จะเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ต่อไปก็เป็นเช่นนั้นแหละบุคคลผู้ที่ไม่ทำความเพียนละกิเลสตัณหาออกจากหัวใจเพราะกิเลสตัณหานี่มันพาให้ดวงกิตดวงเนี้ยเล่ล่อนระเนจรอยู่ในโลกสงสารอันนี้ สวยส,สุขบ้างสวยทุกบ้างแต่รู้มันจะเป็นทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขเพราะเหตุว่าไปอาศัยร่างอันใดเกิดอยู่ร่างอนนั้นก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นจะจะให้เป็นเป็นสุขมาแต่ที่ไหนเหมือนอย่างดวงกีติมาอาศัยร่าง ของมนุษย์อยู่อย่างนี้แหละเราก็พี่นาดูสิในปัจจุบันเนี่ยมันจะเอาความสุขอะไรกับร่างกายอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เจ็บโน่นปวดนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายก็เป็นอยู่อย่างนี้เมื่ออยู่นานไป อายุมากเข้าไปเท่าใดร่างกายอันนี้ก็ยิ่งสุดโทมไปเรื่อยๆอ,อันมันจะแข็งแรงต่อไปข้างหน้าไม่มีทางมีแต่มันสุดโทมไปเรื่อยไปก็เช่นนี้แหละพระศาสดาจึงสอนไม่ให้ประมาทให้รีบเร่งประกอบกิจที่ควรทำ พยายามทำไปให้เต็มความสามารถกิจใดที่ไม่ควรทำแต่ใจมันยังชอบอยู่อย่างนี้ก็ต้องเพียนละมันเพียนสอนใจตัวเองให้ละกิจการงานที่ประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโทษนั้นไอต้ตนเองไม่สอนตนเราจะให้ใครมาสอน คนอื่นเพิ่นกลสอนเป็นครั้งเป็นคราวเมื่อตนไม่ปฏิบัติตามแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรความสำคัญมันจึงอยู่ที่ตัวของตัวเองนี่เมื่อตนเองไม่ไม่มีปัญญาสอนตัวเองตัวเองก็ละกิเลสไม่ได้ละความชั่วไม่ได้แล้วก็ทำความดีให้ ยิ่งขึ้นไปก็ไม่ได้ขาดปัญญาซะอย่างเดียวแล้วมันจนมุมนะคนเรานี่นะให้เข้าใจดังนั้นนั่งภาวนาก็จะไปนั่งโงกนั่งง่วงอยู่เฉยๆต้องนั่งภาวนาแบบมีสติประคองจิตให้สงบลงไป แล้วก็ใช้ปัญญาสอนจิตตัวเองให้มันเป็น,น,นจิตดวงนี้มันคล้องอยู่ในเรื่องใดมันยังละไม่ได้มันละยากอย่างนี้นะก็ต้องใช้อุบายปัญญาสอนตัวเองเข้าไปสอนตนเองให้มันละ ให้มันปล่อยมันวางสิ่งที่มันยึดถือไว้นั้นซึ่งไม่เป็นแกนสารอะไรไอจิตนี่มันย่อมละกิเลสตัณหาได้ด้วยอุบายปัญญาอันมันจะละเอาเรื่อเรืนี้ไม่ได้ดอกอุปมาเมือนยังเด็กมันร้องไห้ ถ้าบุคคลผู้เป็นแม่หรือเป็นแม่เลี้ยงหาสิ่งของที่มันชอบใจให้มันเล่นแล้วมันได้ของอันชอบใจแล้วมันก็หยุดร้องไห้เนี่ยชั้นใดก็อย่างนั้นแหละจิตนี้เมื่อมันเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ด้วยกิเลสตัณหาอันใดอย่างนี้แล้วแล้วก็ พิจารณาหาอุบายอันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั้นนนมาเพ่งพิจารณาและทั้งสอนใจตัวเองด้วยเช่นอย่างว่าจิตใจมันติดมันคล้องอยู่ในความรักความใคร่อย่างนี้นะเราก็ต้องเพ่งอธุภกรรมฐานให้ปรากฏในใจ แล้วก็สอนใจตัวเองบาเนี่้รูปร่างอันที่ตนหลงรักหลงใครอยู่นั่นนะเมื่อตีแผ่ออกไปแล้วนะมันไม่มีอะไรสวยงามมันมีแต่ความสวยงามก็มีแต่ผิวหนังภายนอกอาศัยหนังหุ้มหอสิ่งโสโครกไว้ม่ให้มัน ทะลักออกมาหน้าเกลียดเท่านั้นเองฮะแต่ถ้าหากว่าลอกหนังนี่ออกแล้วสิ่งโสโครกปฏิกูลก็ไหลทะลักออกมาน้าเลือดน้าเลืง้งน้าหนองอุจจาระปัสสาวะอะไรต่ออะไรมันก็รวนแต่มีแต่ของโสโครกอยู่ภายในนี้แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้ว ทำไมเราจึงไม่ยอมรับความจริงเหล่านี้สอนตัวเองเข้าไปนี่เนะี่ยเมื่อจิตนี่มันถูกปัญญาสอนเข้าไปอบรมเข้าไปอย่างนี้มันก็เห็นแจ้งตามความเป็นจริงอย่างที่ว่านั้นเมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนั้นแล้วมันก็คลายความรักความใคร่ออกไป อุปมามันยังบุคคลผู้ที่ตาไปมองเห็นสิ่งโสโครกอยู่เบื้องหน้านั่นอย่างนี้นะใครได้จะไปเหยียบเอาอ่ะถ้ามีกลิ่นเหม็นด้วยพอถูกกลิ่นเท่านนี้ก็เว้นแล้วอไม่ยอมไปแตะต้องไปเหยียบมันแล้วถ้าหากว่าไม่เห็นสิ่งโสโครกเหรานั่นน่ะมันก็ไปเหยียบเข้าให้ อย่างนี้นะจึงค่อยรู้ว่าเป็นสิ่งโสโครกองนี้มันแปดเปื้อนแล้วนี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อบุคคลไม่สนใจในรูปสิ่งที่ตนพอใจอยู่นั้นเนะ่ะดูแต่ผิวเผ,ผินภายนอกเมื่อไปยึดถือเข้าไปแล้วไปเกิดความรักความใคร่ขึ้นแล้ว ก็จึงรู้ตัวอย่างนี้กลัวว่าจะมากำจัดความรักความใครออกจากกิตใจได้ก็ไม่ใช่ของง่ายบางคนก็กำจัดไม่ได้ทำก็เลยตกเป็นท่าแห่งความรักเดินรนไปตามแสวงหาสิ่งที่ตนรักตนใคร่นั่นแหละแม้จะทุกข์ยากลำบากอย่างไร ก็ไม่ว่าอดทนนี่คนเรานะ่ะใช้แรงงานไปแต่ในทางที่ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ใช้แรงงานไปเพื่อทุกข์เป็นส่วนมากเป็นอย่างนั้นอันที่จะมาใช้แรงงานว่าเราจะทำความเพียรสู้กับกิเลส แม่มันจะยากลำบากอย่างไรก็จะสู้ไม่ถอยตายด้วยความเพียรนี่แล้วแล้วไปอันผู้ที่จะคิดดำริอย่างนี้นะมีน้อยเต็มทีให้พากันสังเกตดูวันนี้เราะ่ะเราจะไปคิดอย่างนักปราอย่างพระพุทธเจ้าหรือเปล่า หรือว่าเราจะคิดนึกไปอย่างปุถุชนคนผู้นาไปด้วยกิเลสอย่างนี้ก็ถามตัวเองสิเตือนตัวเองเข้าไปไอความคิดอย่างปุถุชนนั่นนะ่ะมันเป็นพื้นของจิตใจมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในสงสารนี่ตั้งแต่อดีตหนนหลังนู่น ก็ไม่เห็นมันพ้นทุกสักทีเกิดมาชาติใดก็จะมาตกเป็นทาตแห่งตัณหาก็ต้องแสวงหารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสอยู่อย่างนั้นแหละแสนยากแสนลำบากอันที่จะได้ทำบุญกุศลตะระคั่งกระแสนยากหรือจะได้บ่ายหน้าเข้าสู่วัตาอาราม แต่ละครั้งนี้กแสนยากเพราะตันหามันผูกมัดรัดตึงเอาเสียมากมายไม่สามารถที่จะถอนตนออกมาได้เหตุดังนั้นพระเวทสันดรท่านจึงลำพึงก่อนที่จะทานลกูกทานเมียทานเข้าของลำพึงว่า ตัณหารักลูกนี้เหมือนกับเชือกผูกคอตัณหารักผัวรักเมียนี่เหมือนกับปอผูกศอกตัณหารักเข้าของเงินทองนี่เหมือนอย่างปอกมาสวมตีนตัณหาสามประการนี้มาผูกมัดรัดรึงจิตนี่ไว้ในสงสาร จึงไม่ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานอันเป็นสถานที่มีความสุขอันยอดเยี่ยมได้พระเวทสันดรนลำพึงอย่างนี้แล้วก็จึงให้ลูกให้เมียให้ลาดราชรถตลอดถึงแก้วแหวนเงินทองช้างพระที่นั่งอะไรให้หมดไม่มีเหลือ เสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหินมพานเมื่อพ่อองค์ได้สร้างบุญบาร,รมีมาแต่ด้สงสารจนมาถึงชาติเป็นพระเวสสันดรได้ให้ทานรูปและมีเป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะนั่นแหละนักปราหญัดท่านกล่าวว่า บุญบาร,รมีของพระองค์เต็มบริบูรณ์แล้วถ้าพระโพธิสัตว์พระองค์ใดสร้างบาร,รมีมาในสงสารหากยังไม่ได้ให้ทานรูปและเมียเป็นต้นดังกล่าวมานั่นน่ะบุญบาร,รมียังไม่เต็มก็ต้องสร้างต่อไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นแบบอย่างที่ให ผู้เป็นบริษัทของพระองค์ได้น้อมเข้าไปคิดไปตรองอได้รู้ว่าบุคคลเมื่อย,ยังสร้างบุญกุศลไม่เต็มตราบได้นี่ยังจะบรรลุถึงบริภานไม่ได้ยังจะพ้นทุกข์ภัยในสงสารนี่ไม่ได้ก่อนแต่ว่าเมื่อผู้มี บุญกุศลมากไปเท่าใดความทุกข์บันหักบันเทาไปเท่านั้นนั่นเองเนี่ยขอให้พากันเข้าใจบุคคลผู้มัวเมาประมาทอย่างที่ว่ามาแล้วตกเป็นาทาสแห่งความรักความใคร่โดยส่วนเดียวเช่นนี้โอกาสที่จะได้สั่งสมบุญบรารมีนั้นมีน้อยเต็มที บางคนเลยไม่มีเสียส้ำไม่สนใจกับการบุญการกุศลไม่สนใจที่จะฝึกฝนตนเลยไอ้ข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็ไม่ยอมรับไปปฏิบัติตามเช่นผู้ครองเรือนอย่างนี้นะนอกจากรักษาศีลห้าแล้ว ก็ทรงสอนให้รักษาศิลอุโบสถด,ด้วยเพราะการรักษาศิลอุโบสถนี่เป็นการบำเพ็ญในคขมะบารมีคือพยายามถอนตนออกจากกิเลสกรรมและวัตถุกรรมทั้งหลายที่มันครอบงำจิตใจทำให้ดวงขิดเล่ร่อน เ,ท,เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในสงสารนี่คขนา,านับพบนับชาติไม่ทวนแล้วนั่นบุคคลผู้ประมาทนั่นไม่ตื่นตัวหรอกไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้เหตุนั่นถึงไม่ตั้งความเพียรพยายามที่จะละมันอมยอมเป็นทาสของมันอยู่นั่นไปชาติแล้วก็ชาติเล่าอยู่อย่างนั้น คนส่วนมากนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ามันกีเรตันหามานะทิฐิเหล่านี้นะมันทำให้สัตว์เดินช้านานพ้นจากทุกข์ทำให้วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายเสวยทุกข์เสวยทุกขสลับกันไปอยู่อย่างนี้แหละ บางทีก็มีสุขมากน้อยทุกข์ก็น้อยลงบางทีก็ทุกข์มากเมื่อทำความชั่วมากเป็ดมันก็เป็นทุกข์มากทำความดีมากก็มีความสุขมากเช่นนี้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะขึ้นอยู่กับการกระทำความดีบุคคลจะมีความสุขบุคคลจะมีความทุกข์เพราะเกี่ยวก,กับการทำความชั่ว มีปานาติบาตเป็นต้นไอ้ผู้มีศรัทธาได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาถ้าเป็นผู้ประมาทเห็นแต่แกหลับแกนอนไม่ตั้งใจไม่อธิษฐานในใจว่าจะทําความเพียรให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆจากนอนพอประมาณอย่างนี้จาก บริโภคอาหารพอประมาณเรียยว่าทำอะไรก็พอประมาณทำการทำงานแม้จะทำอยู่ในวัดในว่าก็รู้จักประมาณรู้จักเวลาเวลาเวลานี้ควรยุติการงานภายนอกเวลานี้เราจะต้องทำความเพียรภายในใจิตใจอย่างนี้ต้องรู้จักเวลาอย่างนี้แล้วก็ ปฏิบัติตนให้เพ็นไปทมข้อวัดปฏิบัตินั่นเช่นนี้นนนมันก็จะไม่เสื่อมจากพรหมจรรย์ผู้เห็นเกลับแกนอนเห็นแก่กิจอยู่แกกินแล้วก็ทำการงานหายนอกเกินเวลาไปไม่มีเวลาพักผ่อน จนเหนื่อยอ่อนเมื่อยล้าต่อจากนั้นมันก็มีแต่นอนลูกเดียวอันที่จะลุกไหวพระนั่งสมาธิภาวนาไม่ค่อยมีแล้วนั่นแหละกิเลสมันได้ช่องเวลาอย่างนั้นแหละมันก็เข้าครอบงามจิตใจดังนั้นทุกคนต้องให้รู้ต้องให้เข้าใจ ข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้หรือธรรมะที่เรียกว่ากาลันญุตาความเป็นผู้รู้จักการเวลาอันสมควรในอันประกอบกิจนั่นๆั่นอันนี้ก็เป็นธรรมะอันหนึ่งนะผู้รู้จักการรู้จักเวลา ทางโลกก็ไม่ให้ช้ำทางธรรมก็ไม่ให้เสียออย่างนี้นะฟะ้าเป็นผู้ได้ปฏิบัติตามธรรมะข้อที่ว่าการัญยุตานี่แหละธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้มดนั้นล้วนแต่เป็นข้อวัดปฏิบัติทั้งนั้นเละ ให้พากันสนใจพากันท่องกันจำเอาให้ได้อย่าไปนึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่ตนจะพึ่งศึกษาเราเรียนจดจำเอาตนภาวนาฝึกฝนจิตใจสงบแล้วก็คงพอ ไม่ควรจะคิดเพียงเท่านั้นก <c oughs> ารทำใจให้สงบอย่างเดียวเท่านั้นจะละกิเลสไม่ได้ถ้าไม่มีอุบายปัญญาดังกล่าวมาแล้วนั่นนะถ้าไม่มีคุณธรรมอื่นๆมาประกอบด้วยอย่างนี้นะไอ้กิเลสมันก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่จิตใจเลย ถ้ามีคุณธรรมเข้ามาประกอบด้วยเช่นนี้จิตเห็นแจ้งในธรรมนั้น,น,นแล้วมันก็ปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นธรรมดังที่แสดงมาแล้วนั่นแหละเมื่อผู้ที่ตกเป็นทาสแห่งความรักความใคร่อย่างนี้นะเราจะไปพิจารณาอย่างอื่นมาแก้ไขมันไม่ได้ เพราะความรักอันนี้หมายความว่ามันสำคัญในรูปเสียงเหล่านั้นว่าเป็นของสวยของงามมันจึงได้หลงรักหลงใครอย่างนี้นะ,ะทีนี้เมื่อผู้มีความเพียรมีปัญญาเอ๊ะทำไมอ่ะมันเปมันจึงไปรักรูปเสียงเหล่านั้นรูปเหล่านั้นเนะ่ะมันวิเศษอย่างไร มันดีอย่างไรมันสวยงามอย่างไรเราจะพิสูจน์ดูให้เห็นแจ้งชัดเมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็เพ่งรูปกายอันนี้นะทั้งของตนและของผู้อื่นนะดูสิเทียบกันนะรูปที่ตนอาศัยอยู่นี่เป็นยังไงอะ่ะนั่นแหละเพ่งดูรู้ว่าไม่มีอะไรสวยงาม ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละชั้นใดรูปอื่นก็ไม่มีอะไรสวยงามเหมือนกันกันกบรูปที่ตนอาศัยอยู่นี่แหละนี่นะไอ้คุณธรรมนะ่ะยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อเพ่งดูไอ้ลักษณะอาการของรูปที่หลงรักหลงไข้นะนะั่นน่ะ เห็นแจ้งชัดตามเป็นจริงลงไปแล้วนี่มันก็ถอนความรักความใคร่ออกไปเพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดสวยงามแส้วว่าี้เมื่อพยยิจารณาดูให้ลึกซึ้งเข้าไปแล้วอ,อย่างนี้แหละไอคนที่หลงรักหลงใคร่อยู่นั่นนะ่ะก็เพราะมันไม่ได้พิจารณามันขาดปัญญานี่ไม่ได้เพ่ง ค้นหาความจริงของสิ่งที่ตนรักตนใครนั้นมันไม่ค้นเลยมันไม่มีความเพียรเกียครันถูกกิเลสตัณหาครอบงำเอาแล้วก็เลยปล่อยตนไปตามอำนาจของมันก็อย่างนี้แหละสาเหตุที่คนเกิดมาในโลกนี่จะตกทุกข์ได้ยากลำบากหากินไม่พอปากไม่พอท้อง ก็เพราะตกเป็นธาตุแห่งความรักความใคร่นี้เองอย่างเช่นผู้ครองเรือนอย่างนี้นะก็เมื่อเป็นธาตุแห่งความรักความใคร่แล้วมีหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอใจอยากจะได้สองได้สามไปอีกอย่างนี้ก็สแสวงหาเรือ่อยไปธรรมดาสแสวงหาไม่ใช่ว่าจะไปยื้อไปแย่ง เอาได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเจ้าของทั้งนั้นนะดังนั้นแหละต้องได้หาเงินห้าทองไปแลกไปเปลี่ยนเอามันก็จึงได้สิ่งที่ตนรักตนพอใจนั่นมาแล้วการหาเงินหน้าทองกลัวจะได้กระแสนยากแสนลำบากบุคคลบุญน้อยยิ่งยะยิ่งแล้วใหญ่เลยอ่า ไปเป็นกรรมกรรับจ้างเขาก็ได้เงินเพียงแค่วันละห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรอย่างนี้ละก็มาใช้จ่ายแต่ละวันละวันก็แทบจะไม่พอแล้วอย่างนี้แล้วมันจะมีความสุขมาด,ดแต่ไหนล่ะ,อะลองคิดดูสิผู้มีบุญวาสนาบรารมีแก่กล้าก็ยังชั่วน้อย บุญกุศลอำนวยผลให้มีฐานะดีมีสติมีปัญญาดีหาทรัพสมบัติไม่ไม่พอจะได้มันก็ได้มาคนมีบุญวาสนานะไม่เด็กกลากำลำบากแต่คนส่วนมากนั้นมักจะมีบุญน้อยในโลกนี้ลองสังเกตดูว่าคนผู้มีบุญมากนะมีน้อยเหลือเกินนะ ทุกคนต้องให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้เมื่อรู้ว่าตนมีบุญวัสนาน้อยอย่างนี้ก็รีบพยายามฝึก,กจิตใจของตนเข้าอย่าพยายามตกเป็นทาตของกิเลสตัณหาผูกครองเลือนก็อย่าไปเป็นคนเจ้าชู้มายาสาไยัยอย่างนี้ตั้งใจทำ หน้าที่การงานให้ดีนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเข้าของให้ได้เอออย่างนี้นี่ก็ยังชั่วน้อยเพราะที่จะเป็นทุนรอนสั่งสมบุญกุศลสืบต่อไปผู้เป็นนักบวดก็พยายามเจริญสมาธาวิปัสสนาให้แก่กล้าขึ้นในใจิตใจ ดังที่อธิบายฟังมาแล้วนั่นแหละนั่นถึงจะถอนตนออกจากลมคือกิเลสหรือกองทุกข์ในวัฏฏะสงสารนี่ได้ดังแสดงมา